การเข้าใช้งานของระบบฐานข้อมูลวันลาออนไลน์ของคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ เบื้องต้นให้ผู้ใช้งานเข้าที่เว็บไซต์คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ เข้าที่ www.medsci.nu.ac.th ค่ะ หลังจากเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของคณะแล้วนะคะ ให้ไปที่เมนูระบบสารสนเทศและอื่นๆ เลื่อนลงมาที่แท็บระบบสารสนเทศของคณะ หลังจากนั้นผู้ใช้งานจะพบระบบสารสนเทศต่างๆของคณะ ให้ผู้ใช้งานคลิกที่ระบบวันลาออนไลน์ จะเข้าสู่หน้าระบบฐานข้อมูลวันลาออนไลน์ ให้ผู้ใช้งานกรอก Username และ Password ที่เป็นรหัสเดียวกับมหาวิทยาลัยนะคะ เมื่อคลิกเข้าสู่ระบบแล้ว ผู้ใช้งานจะพบว่าทางด้านขวามือจะเป็นชื่อของผู้ใช้งานนะคะ และจะมีประเภทการลาอยู่ทางด้านซ้าย ซึ่งประกอบไปด้วยการลากิจ ลาป่วย ลาพักผ่อน ขอสาธิตการใช้งานการลากิจนะคะ คลิกที่การลากิจค่ะ ให้คลิกวันเริ่มต้นที่เราจะทำการลานะคะ และวันที่สิ้นสุด และระบุวันลาจำนวนวันลากี่วัน ในกรณีถ้าผู้ใช้งานต้องการลาครึ่งวัน ก็ให้กรอกเป็น 0.5 นะคะ และให้เลือกแท็บทางด้านขวามือในส่วนของเลือกรูปแบบการลาว่าเป็นลาเต็มวัน ลาครึ่งเช้า ลาครึ่งบ่ายนะคะ แต่อันนี้ขออนุญาตลาเต็มวันนะคะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อค่ะ เลือกผู้ปฏิบัติงานแทนในวันที่เราลาค่ะ และใส่รายละเอียดเหตุผลของการลาค่ะ หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่มบันทึกค่ะ ระบบจะทำการบันทึกข้อมูล และเด้งมาที่หน้าข้อมูลการลาย้อนหลังนะคะ ซึ่งผู้ใช้งานให้ดำเนินการคลิกที่ส่งเรื่องลา เพื่อที่ข้อมูลจะได้ถูกส่งไปที่งานบุคคลได้ตรวจสอบ หลังจากงานบุคคลตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว จะถูกส่งไปที่หัวหน้าภาค หรือหัวหน้าสำนักงานเลขานุการ หลังจากนั้นจะถูกส่งต่อให้ผู้บริหารต่อไป แต่ถ้าผู้ลาต้องการจะยกเลิกวันลานะคะ ให้คลิกที่ปุ่มสีแดง ปุ่มยกเลิกวันลาได้เลยนะคะ เราคลิกที่ส่งเรื่องลาค่ะ หลังจากคลิกที่ส่งเรื่องลาแล้วจะแสดงสถานะการลา ซึ่งเป็นการแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับวันที่เราลา และเวลาวันที่เราลาค่ะ อันนี้เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการในการกรอกข้อมูลการลาออนไลน์ในระบบฐานข้อมูลค่ะ หลังจากที่ผู้ใช้งานได้ส่งข้อมูลการลาออนไลน์เข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ใช้งานสามารถเข้ามาดูข้อมูลการลาย้อนหลังจากระบบได้ โดยสามารถดูวันที่ลาและวันสิ้นสุดการลา และแสดงถึงสถานะการลาที่ได้รับการอนุมัติจากคณบดีค่ะ ในระบบจะแสดงถึงประเภทการลากิจ ลาป่วย ลาพักผ่อน โดยจะคำนวณวันลาให้ว่าเราเหลือวันลากี่วันในแต่ละประเภทนะคะ และในส่วนของด้านขวามือก็คือจะแสดงแบบฟอร์มต่างๆ ที่ผู้ใช้งานสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ คู่มือการใช้งานของระบบที่เป็นในส่วนของไฟล์ PDF นะคะ ที่สามารถเข้ามาดูได้ ขอสิ้นสุดการสาธิตการใช้งานระบบฐานข้อมูลวันลาออนไลน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ